หมาขาแพลงเจ็บขาปวดขาทำยังไงดี อาการขาแพลงมักเกิดจากการสะดุดหกล้ม หรือเกิดจากการกระโดดขึ้นลงจากเก้าอี้ ขึ้นลงจากที่สูง ทำให้น้องหมาของคุณข้อเท้าแพลงได้เช่นกัน น้องหมาที่ข้อเท้าแพลงมักจะพยายามไม่ลงน้ำหนักไปที่ขาข้างที่เจ็บ โดยยกขาข้างที่เจ็บไว้ทำให้เดินสามขาเดินกะเผลกกะเผลก พฤติกรรมที่อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกอาการบาดเจ็บได้แก่ กินน้อยลง นอนมากขึ้น หรือส่งเสียงเห่าขู่ครางเวลาเราเข้าใกล้ ข้อควรปฏิบัติ 1. ต้องงดกิจกรรมออกกำลังกายน้องหมาใน 48 ชั่วโมงก่อน ห้ามเคลื่อนไหว 2. การประคบน้ำแข็งนาน 10-15 นาที จะช่วยลดอาการปวด ลดอาการบวม และแนะนำให้หา Calflex ซึ่งมีส่วนผสมของกลูซามีน จะเข้ามาทำหน้าที่เพิ่มน้ำไขข้อกระดูก และยังมีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบ ทำให้น้องหมามีอาการเจ็บปวดน้อยลง